You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับรายการ Kick Off วู้ฮู้เจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับห่างหายจากการทำคลิปไปประมาณสองวันนะรวมไปถึงวันพุธด้วยนะครับที่ผมเบี้ยวรายการ Twenty One Live ไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่รายการ Kick Off เราไม่มีเบี้ยวแน่นอนเพราะผมรู้สึกว่ารายการเนี้ยสนุกและผมก็อยากทำมากๆด้วยนะครับผมก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่ทราบนะว่ารายการนี้มันคืออะไรนะครับก็ตามชื่อรายการเลย Kick Off นั่นเองนะครับผมผมก็จะมาในส่วนของ Preview ก่อนเกมนะครับผมว่าในสัปดาห์นั้นๆเนี่ยอาร์เซนอลเราเนี่ยจะเจอใครกันบ้างและคิดว่าความพร้อมจะเป็นอย่างไรรูปเกมผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็จะมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์กันตามสไตล์ของผมนะครับผมแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับผมก็ต้องฝากผู้ใหญ่ใจดีของเราไปด้วยนะครับผมกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งในเอเชียนะครับผมแล้วก็ล่าสุดนี้ก็เป็น Official Partner ของสโมสรคริสตัลพาเลซด้วยนะครับผมรวมไปถึงเพิ่งจะเปิดตัว brand ambassador คนใหม่ไปนะครับผมก็ไม่ใช่ใครเลยครับทุกคนตำนานของเรานั่นเอง อาร์ วี พี โรบินฟานเพอร์ซี่นั่นเองนะครับผมก็ไว้วางใจได้แน่นอนนะครับผมโอเค มาเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันดีกว่านะครับก็ Kick Off วันนี้นะครับผมจะมาพรีวิวในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะครับผมกับ วันเสาร์นี้ที่เราเราจะต้องเปิดบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมเรานะครับเจอกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมโดยนัดนี้ จะเป็นนัดแรกที่เราได้กลับมาเล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมในฤดูกาลนี้นะครับผมก็เราก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ ความพร้อมไหมความพร้อมกันก่อนแล้วกันเนาะความพร้อมของฝั่งอาร์เซนอลเรานะครับผมก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่ามันก็ยังมีนักเตะอยู่บ้างหลายคนที่ มีการบาดเจ็บติดตัวแต่เขาก็กลับมาซ้อมกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งฟาบิโอวิเอร่านะครับสมิธโรโทมิยาสึเทียนี่กลับมาซ้อมกันหมดแล้วนะครับผมซึ่ง คิดว่านะคิดว่านะ อย่างน้อยๆนะน่าจะมีชื่อเป็นสำรองกันหมดเลยนะครับผมจะมีชื่อเป็นสำรองกันหมดเลยอาจจะมีเพียงแค่เอมิลสมิธโรคนเดียวที่ต้องมาลุ้นกันหนักหน่อยว่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองไหวไหมแต่ถ้าหากว่าไม่ไหวก็ต้องผมก็มองว่าก็อาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ในตำแหน่งกองกลางตรงนั้นเนี่ยรวมไปถึงกองกลางตัวรุกด้วยเนี่ยนะครับก็มีตัวเลือกที่หลากหลายพอสมควรนะครับผมส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็มีนักเตะเจ็บอยู่สามตัวนะครับผมซึ่งเป็นการยืนยัน confirm นะว่าบาดเจ็บไม่พร้อมลงเล่นแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของริคาโดเปเรล่านะครับผมแบ็คขวานะครับแล้วก็แบ็คซ้ายอย่างไรอันเบอร์ทานแล้วก็ปีกตัวเก่งอย่างฮาวิบานนะครับผมก็หายไปสามคนนะแต่ต้องบอกว่าเป็นสามคนที่ ก็เป็นตัวจริงของทีมกันทั้งนั้นเลยนะครับผมเลสเตอร์ซิตี้ แล้วก็ในส่วนของตลาดนะตลาดเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยอย่างที่อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าเขายังไม่ได้เสริมใครเลยนะครับในทางกลับกันเนี่ยกับมีข่าวจะขายออกอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับอย่างล่าสุดก็ปล่อยเอ่อแคสเปอร์ชไมเคิลไปแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็รวมไปถึงยังมีข่าวกับยูริติลมันที่ก็พัวพันกับเราเนี่ยแหละรวมไปถึงเวสลีย์โฟฟาน่าด้วยกองหลังตัวเก่งที่ก็มีข่าวกับเชลซียังหนาหูเลยว่า เชลซีพร้อมจะทุ่มแบบค่าตัวแปดสิบล้านให้เลสเตอร์อะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็สถานการณ์ของนักเตะหลายๆคนเนี่ยยังมีความระส่ำอยู่เหมือนกันกับฝั่งเลสเตอร์นะครับผมส่วนของฝั่งอาร์เซนอลเราเองเนี่ยนะครับผมตอนนี้ก็อัปเดตล่าสุดก็คือก็มีการปล่อยตัวลูคัสตอเรล่าไปแล้วใช่ไหมครับผมไปกาลาตาสลายเนาะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานก็เพิ่งมีการ Official ก็คือปาโปมาลีนะครับผมไปอยู่กับมอนซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งก็ทั้งสองคนนั้นก็ก็ไม่ได้เป็นตัวหลักอะไรอยู่แล้วเนาะก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับทีมอยู่แล้วนะครับผมดังนั้น นักเตะกลุ่มหลักๆนักเตะชุดหลักๆเนี่ยไม่ได้มีใครที่มัน เอ่อเรียกว่าไงไม่ได้มีใครที่มันกระทบอะไรมากอ๋ออาจจะมีหนึ่งคนที่จะต้องบอกว่าก็อาจจะเป็น squad ชุดหลักอยู่ก็คือลีดเนลสันนะครับซึ่งอันนี้เป็นการอัปเดตเมื่อคืนเองนะว่าเนลสันเนี่ยน่าจะมีการบาดเจ็บนะครับผมซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรมากมายนะครับต้องรออาร์เตต้าเนี่ยออกมาอัปเดตอาการอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าจากการคาดการณ์ของบรรดาเหล่านักข่าวที่มันใกล้ชิดเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าจะต้องพักหลักเดือนเลยนะครับหรืออย่างแย่เลยเนี่ย สองถึงสาม เดือนเลยทีเดียวเชียวนะครับผมซึ่งก็ภาวนาให้ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วกันนะเพราะว่าเนลสันเนี่ยผมแบบแอบเอาใจช่วยมากๆนะผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งนะแต่มันมันมีปัญหาแบบเนี้ยมาคอยฉุดรั้งอยู่ตลอดทำให้เนลสันมันไม่พัฒนาแบบก้าวกระโดดสักทีอ่ะนะครับผมก็ใดๆก็คืออ่ะเดี๋ยวต้องรอมาดูอาร์เตต้าอัปเดตอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาพก่อน นี่ภาพนี้ดีกว่า นะครับผม ก็นัดนี้นะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับจะเป็นการเจอกันในบ้านของเรานะครับเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เราเจอกับเลสเตอร์ในบ้านเรานะครับเราก็ชนะไปได้ สองศูนย์ นะเกมนั้นชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับผมเอ่อโดยผู้ทำประตูในวันนั้นนะครับก็จะเป็นปาเต้นะครับปาเต้ที่เป็นลูกโหม่งนะแล้วก็อีกคนนึงจะเป็นลากาเซตนะครับผมเป็นลูกจุดโทษก็ชนะไป สองศูนย์ นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยนักเตะที่เล่นดี มากๆเลยเนี่ยอ่ะปาเต้โดดเด่นลากาเซตยิงได้โอเคแต่คนที่ได้รับคำชื่นชมมากก็คือในส่วนของอารอนแรมเดลนะครับแรมเดลนี่ได้เป็นเอ่อนักเตะ Man of the Match เลยในเกมวันนั้นนะครับผมซึ่งก็ไม่ต่างจากเกมแรกที่เขาเล่นใน King Power ด้วยเพราะว่าเกมวันนั้นก็มีเซฟสวยๆเช่นกันนะครับแรมเดลก็ต้องบอกว่า top form มากๆนะครับผม ผลงานนัดล่าสุดของทั้งสองทีมแล้วกันนะครับผมอาร์เซนอลเราเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะครับว่านัดแรกเราก็บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็เอาชนะมาได้ สองศูนย์ นะครับแม้ว่าจะเป็นเกมที่อาจจะมีอาการอึดอัดอยู่บ้างในช่วงท้ายนะครับแต่เราก็สามารถที่จะคว้าสามแต้มออกมาได้แถมยังเป็นการเก็บ clean sheet ได้ด้วย โอเค ในรูปเกมอาจจะมีบางจังหวะอยู่บ้างที่มันอาจจะตะขิดตะขวนใจหน่อยไม่ได้สมบูรณ์ perfect อะไรมาก แต่ถ้าหากเราดูแค่ผลลัพธ์ ชนะ สองศูนย์ เก็บ clean sheet เป็นสกอร์ที่ดีและ perfect ดังนั้นผมเชื่อว่าในเรื่องของความมั่นใจหรือว่ากำลังใจเนี่ย การ start up แบบนี้ผมว่าทำให้นักเตะเนี่ยน่าจะมีกำลังใจมากพอสมควรเลยแหละนะครับผม ในทางกลับกันนะครับกับฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะ ก็ต้องบอกว่าเอ่อก็หนักพอสมควรเพราะว่านัดแรกนะครับเขาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะเลสเตอร์เนี่ยเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับซึ่งเริ่มต้นได้ดีนะ เริ่มต้นได้สวยมากนะครับนำก่อนถึง สองศูนย์ นำเบรนท์ฟอร์ดก่อน สองศูนย์ นะครับจากทิโมธีคาสตานเย่กับเอ่อ ดูบิลี่ฮอลนะครับผมแต่สุดท้ายก็โดนเบรนท์ฟอร์ดตามตีเสมอจนได้ สองสอง นะครับจากอีวานโทนอีวานโทนี่แล้วก็จอร์จดาซิวานะครับผมอดีตเด็กเก่าเรานั่นเองนะก็ต้องบอกว่าโหน่าจะเป็นเกมที่แฟนๆเลสเตอร์รวมถึงนักเตะทั้งโค้ชเองเนี่ยคงจะหงุดหงิดใจพอสมควรเพราะว่า เล่นในบ้านแล้วก็นำถึง สองศูนย์ แล้วตั้งแต่ในครึ่งแรกแต่ไม่สามารถรักษาสกอร์ไว้ได้ หนำซ้ำ ถึงขั้นเสมอเสียแต้มเลยด้วยซ้ำซึ่งน่าจะเป็นเกมที่ไม่ได้ happy มากสำหรับเลสเตอร์นะครับผมซึ่งโอเค วันนี้ก็คิดว่าเลสเตอร์เนี่ยน่าจะต้องแบบมาด้วยแบบความกระหายแน่นอนอยากที่จะมาแก้ตัวแน่นอนนะครับแต่ก็ในทางกลับกันเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นนะว่าเลสเตอร์เนี่ยเขาก็มีปัญหาในเรื่องของความมั่นคงในคุณภาพระหว่างเกมมากเหมือนกันนะครับผม เอ่อมาต่อไปเรามาคาดการณ์กันดีกว่าไหมนะเรามาคาดการณ์กันดีกว่าว่า รูปเกมจะเป็นยังไงดีกว่าอืมนะ นะครับคือทางฝั่งของเราก่อนนะครับอาร์เซนอลเราผมคิดว่าอาร์เซนอลเราตอนนี้อย่างที่เราพูดกันมาตลอดว่าตอนนี้ทีมเรามันมีทรงมีโครงมีระบบมีวิธีการที่มัน โดดเด่นแล้วก็หลากหลายมากๆอย่างในเกมนัดแรกครึ่งชั่วโมงแรกสี่สิบนาทีแรกเราเห็นกันแล้วว่าระบบของอาร์เตต้ามันเป็นยังไงมันมีวิธีการเล่นแบบไหนบ้างการยืนกองหลังสามคนกองกลางเป็นสองคนกองหน้าห้าคนสาม ห้า สองเอ้ยสาม สอง ห้าหรือจะเป็นสาม สี่ สอง หนึ่งอะไรก็ว่าไปซึ่งมันหลากหลายมากๆการที่เราได้ตั้งแต่อย่างซินเชนโก้กลับเข้ามาเงี้ยได้ตั้งแต่อย่างเบนไวท์ที่กลับไปเล่นแบ็คขวาก็ทำได้ดีวิลเลียมซาลีบาอีกที่กลับมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็รู้สึกถึงความมั่นคงมากๆผมรู้สึกว่าตอนนี้อาร์เซนอลเราเนี่ยอยู่กำลังอยู่ในจุดที่ที่ดีมากๆทั้งในแง่ของวิธีการความเข้าใจและความมั่นใจ และกับและอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าไงอีกอย่างหนึ่งที่มันจะน่าจะเป็นกำลังใจก้อนใหญ่ให้กับทีมได้ในวันนี้คืออะไรทุกคน เล่นในบ้านนัดแรก นัดนี้จะเป็นนัดที่เราเล่นในบ้านนัดแรกทุกคนในฤดูกาลนี้ผมเชื่อเลยว่าแฟนบอลในสนามวันนี้จะต้องเข้ามากันแบบเออล้นแน่นอนเพราะว่า มันอยากดูอ่ะมันเป็นนัดแรกของฤดูกาลอ่ะเขาจะแบบคนมันจะต้องแบบมากันเต็มแน่นอนผมเชื่อว่าบรรยากาศการเชียร์การที่ทุกคนจะมารวมรวมกันในสนามแล้วก็ร้องเพลง The Angel ด้วยกันก่อนเริ่มเกมเนี้ยโอ้โหผมว่าบรรยากาศมันจะเดือดมากแน่นอนและจะทำให้นักเตะเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นแน่นอน มากขึ้นแน่นอนดังนั้นผมคิดว่าฝั่งเราเนี่ยเราไปแบบเต็มกราฟแน่นอนทั้งในแง่ของทุกอย่างความพร้อมสภาพร่างกายความกำลังใจอะไรพวกนี้เราไปกันแบบเต็มหลอดแน่นอนนะครับกลับกันในฝั่งเลสเตอร์เนี่ยผมว่าเขาก็น่าจะ โอเคอย่างที่บอกว่ามีความอยากแก้ตัวแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังให้เห็นมันยังมีปัญหาให้เราเห็นอยู่ซึ่งปัญหานั้นเนี่ยผมคิดว่าทีมเราสามารถเจาะได้สามารถโจมตีได้กองหลังเขาเนี่ยมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับผมนัดที่ผ่านมาเนี่ยโอเคจริงอยู่ว่าได้โฟฟาน่ามายืนซึ่งก็ต้องบอกว่าโฟฟาน่าเนี่ยผลงานส่วนตัวถามว่าทำดีไหมผมมองว่าทำได้ดีนะทำได้ดีนะกับส่วนตัวนะครับผมแต่ในแง่ของระบบเนี่ย ในแง่ของระบบเนี่ยมันก็ยังดูมีปัญหาอยู่บ้างกับการยืนตำแหน่งเอ่ยอะไรเอ่ยซึ่งตอนนี้เลสเตอร์เขาเล่นเป็นหลังสามนะครับผมเล่นแผนสาม ห้า สองหรือว่า สาม สี่ เอ่อ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมหน้าต่ำเป็นแมดดิสันหน้าเป้าเป็นวาร์ดี้ อะไรประมาณนี้ซึ่งโอเคเขาต้องการที่จะแพ็คเกมตรงกลางให้มันแน่นแต่มันก็ยังเห็นปัญหามันยังเห็นช่องอยู่เรื่อยๆซึ่งผมคิดว่าด้วยวิธีการของเราเนี่ยมันสามารถโจมตีได้แน่นอน ดังนั้นผมคิดว่าเกมนี้อย่างน้อยๆนะผมคิดว่า มันจะเป็นเกมที่สนุกมากแน่นอนสำหรับพวกเรา นะครับหนึ่งในแง่ของบรรยากาศทุกคนจะมันกับบรรยากาศแน่นอนสองครึ่งชั่วโมงแรกผมว่านักเตะเราจะคึกคึกแบบ คึกมากแน่นอนจะวิ่งพยายามวิ่งพยายามวิ่ง pressing วิ่งกดดันอะไรเงี้ยมากแน่นอนและถ้าหากว่าในครึ่งชั่วโมงแรกนั้นเนี่ย เราเกิดได้ประตูขึ้นนำอ่ะผมว่าทุกอย่างจะยิ่งง่ายเลยกำลังใจเราจะยิ่งมาในทางกลับกันเลสเตอร์กำลังใจจะยิ่งหดลงไปอีก ผมมองว่าการเริ่มต้นเกมเนี่ยสำคัญมากใครเริ่มต้นเกมและเข้าเกมก่อนเข้าเกมได้ก่อนเนี่ยความพร้อมระบบวิธีการต่างๆมันเข้าลงเรียกว่าไงมันเข้าที่เข้าทางได้ก่อนเนี่ยมีมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ชนะสูงซึ่งผมคิดว่าตอนเราเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงนี้นะครับดังนั้นก็ต้องมาดูกันว่าในช่วง ครึ่งชั่วโมงแรกหรือว่าประมาณสี่สิบนาทีแรกเลยเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับผมแต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าเราเริ่มเกมมาด้วยความกระหายระดับนั้นและยังทำไม่ได้เลสเตอร์แบบอุดแน่นมากเลยอุดแบบหืมไม่เอาอะไรแล้วรับแน่นๆเลยแบบนี้เจาะไม่เข้า ก็ต้องมารอดูกันว่า ถ้าหากพักครึ่งไปแล้วอาร์เตต้าจะปลุกใจนักเตะได้อย่างไรบ้าง ได้อย่างไรบ้างซึ่งเราก็เคยเห็นกันมาแล้วว่าถ้าหากว่าเราเจอทีมรับลึกมากๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาอยู่บ้างดังนั้นอันนี้จะเป็นบทพิสูจน์อีกอีกสักอีกครั้งหนึ่งครั้งใหญ่เลยที่จะเป็นการเริ่มต้นในฤดูกาลนี้ว่าเออถ้าหากว่าเราเจอทีมที่เขามาด้วย mindset แบบนี้ว่าโอเคกูมาเพื่อเอาหนึ่งแต้มแบบเนี้ยจะทำอย่างไร ก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนแต่ผมเชื่อว่าใดๆคือเราจะมีครึ่งชั่วโมงแรกที่มีความสุขสนุกมากแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าความสุขนั้นเนี่ยมันจะไปถึงเบอร์ไหนจะทำประตูได้ไหมเท่านั้นเองนะครับผมดังนั้นผมคิดว่าวันนี้เรามีโอกาสชนะสูง มีโอกาสชนะสูงแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ชนะขาด ด้วยความที่เลสเตอร์เองเขาเป็นทีมที่ก็ต้องบอกว่ามีมีมาตรฐานที่มันดี ถ้าหากว่าจะชนะผมว่าเราชนะไม่ขาด เช่นกันคือเลสเตอร์เนี่ยอย่างที่บอกคือเขาเป็นทีมที่มีมาตรฐานอ่ะ ถ้าเขาจะแพ้ผมว่าเขาไม่แพ้เละขนาดแบบ สี่ห้าศูนย์ หรือ สามสี่ศูนย์ ขนาดนั้นนะ ผมว่าอย่างอย่างดีเลยนะ สองศูนย์ สองศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งศูนย์ อืม ผมให้ สองศูนย์ แล้วกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะสัก สองศูนย์ นะ แล้วก็แต่อย่างที่บอกถ้าหากว่าเราได้นำเร็วอันนี้ก็ไม่แน่ แต่ว่าโอเค ฟันธงไปสัก สองศูนย์ ก่อนก็แล้วกันนะครับผม อย่างที่บอกนะครับว่าจะเป็นเกมที่สนุกมากแน่นอนผมมั่นใจนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ เข้าใจว่าตอนนี้แฟนปืนเราแม่งกำลังพาวมากกำลังมีความมั่นใจมากๆ ทั้งได้เห็นทีม ได้ได้เห็นสารคดี ได้เห็นอะไรต่างๆ เรามีความมั่นใจมากๆ แต่ทีเนี้ยระหว่างตอนนี้ผมขอเตือนทุกคนไว้เลยว่าคุณต้องพยายาม control ความมั่นใจตรงนี้เอาไว้ให้ได้ อย่าให้มัน over เกินไป อย่าให้มันมากจนเกินไป จากความมั่นใจมันจะกลายเป็นอีโก้ จากความมั่นใจมันจะกลายเป็นความคาดหวัง ซึ่งความคาดหวังไม่ผิด แต่ความคาดหวังที่มันมากเกินไป แล้วปักใจไปแล้วว่าจะต้องได้ ถ้ามันไม่ได้ขึ้นมา คุณจะเสียใจมาก คุณจะเจ็บมาก และพอคุณเจ็บปุ๊บคุณก็ต้องหาที่ระบาย ระบายโดยการอะไร ด่าทีม ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ทีมควรจะได้รับ ความคาดหวังเกิดจากตัวคุณเอง แล้วแล้วพอคุณเสียใจคุณไปลงที่คนอื่น อันนี้ผมมองว่าทีมไม่ควรจะรับแบบนั้น ดังนั้นก็จึงบอกว่าถ้าจะให้ดีก็คือต้องตั้ง mindset mindset แบบนี้ไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยว่าเออ ให้มันอยู่ในกรอบอยู่ในอยู่ในพื้นที่ที่มันเหมาะสมก็แล้วกัน ผมก็มั่นใจในทีมของผม แต่ผมก็ก็คิดว่าทีมเราก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่มันจะต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับผม แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ เอาเอาแค่เกมนี้ก่อน ผมเชื่อว่าทีมทำได้แน่นอนนะครับผม โอเค ฟันธงครับ อาร์เซนอลสอง เลสเตอร์ศูนย์ เก็บ clean sheet ด้วย เก็บ clean sheet ด้วยนะครับผม โอเค เพื่อนๆแล้วครับผมหลังจากได้ฟังอัปเดตความพร้อม หรือว่าได้ฟังผมวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ย คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คิดเหมือนกันไหม หรือว่าคิดไม่เหมือนกันอย่างไรบ้างเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับผม แล้วก็รวมไปถึงนะ ร่วมกันทายสกอร์กันมาได้นะ เรามาขิงกันดีกว่า ผมไม่มีรางวัลให้ เรามีแต่ความขิงกันว่า เฮ้ย คุณจะทายแม่นหรือเปล่า เพราะว่าอย่างนัดแรกผมทายแม่นนะ สกอร์ สองศูนย์ เป๊ะเลยทุกคนเรามาขิงกันดีกว่านะครับ เรามาขิงกันดีกว่าว่าคุณจะทายแม่นหรือเปล่า คุณคิดว่าจบสกอร์เท่าไหร่ ทายมาในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม ขอ ขอแค่กดไลค์กับกด Subscribe ก็ได้ อืม นะครับ เพราะว่าสองอย่างนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับ สัญญาว่าจะพยายามทำคลิปให้มันดีต่อไปเรื่อยๆขึ้นไปในอนาคตนะครับผม ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว